เพลงลงบาดนี้สิเปิดใจคู่รักแห่งชาติ อาจารย์บาส คน FC สาวน้อยเฮานี่มารู้จักช่วงที่ของอาจารย์บาสพีคๆเนี่ยช่วงไหน
ตอนนี้มันสู้เขามาขายเจ้าของ
แต่ว่าช่วงนั้นไม่เคยได้ถ่ายคลิปเต็มที่นะ
อืม
หมื่นหมื่นถึง20,000ไม่คิดว่าจะได้เป็นแสน
อืม
คนเมืองเป็นแสน
อืม
200,000เพราะหาคลิป
อืม
เพราะอย่างที่เขาตอนนั้นบ่แม่นคอนเทนต์แต่ตอนนั้นไม่ใช่คอนเทนต์เลย เป็นเรื่องจริง
พี่เคยดูของพวกเจ้าอยู่มีช่วงปัญหาที่
เป็นเรื่องจริง
จะเลิกกันจังซี่มันบ่
แต่ผู้ใดได้เบิ่งคลิปตอนนั้นน้องเบียร์กำลังถือชุดสีแดงอะจำได้ไหม
เขาไปวัดอีหยังก่อนนะ
อยู่นครสวรรค์
เออ
วัดอะไรไม่รู้เราไปครั้งแรกอะไรนะอะไรตอไก่จอไก่
อ๋อจานเจ้าไก่ต่อ
จานเจ้าไก่ต่อ
หลงคือกัน
หลงแบบ
นครสวรรค์
มันน่ากลัวมากทางที่หลงไปอ่ะมันเป็นทางเล็กๆแคบๆเป็นทุ่งนา
ใช่
แล้วมันจะมีต้นบักพร้าวมา
มีต้นมะพร้าวมีปลากล้วยแบบนี้ไปจุดมันก็มีหมองไป
เออ ประเด็นคือผิดกันมีปัญหากันคือหลงทาง GPS มันตัว
เนี่ย
บัดนี้เอาก็
แล้วแกก็มาด่าหนูว่าหนูไม่ดู GPS ให้ไม่ดูทางให้หนูไม่เป็น
เออ อืม
หนูไม่
ยังโหลดไม่เสร็จเลยนะครับ FC
แล้วแกก็ด่าหนูแล้วหนูก็แบบว่า เอาผิดยังขนาดนั้นหนูฉันเบิ่งว่าเป็น
อืม
เบิ่งว่าเป็นก็เลยเครียดให้ค่ะ
เออ
ไม่เอาแล้วมึงด่ากูไม่เอาแล้วใช่ไหมเออไม่ใช่ยังสูปากหมาแทน
เออ เออ เออ
ก็คือรับไม่ได้แล้ว
อารมณ์มันว่าตอน
ตอนนั้นอารมณ์มันมามันแบบว่าฉันไม่เอาแล้วอะไร
บ่คุยกันเลยมันบ่
เนี่ยลงรถมาก็หาเรื่องเลย
อืม
คุยเลยมันแบบว่ามันเจ็บใจอ่ะ
ไวไฟเครื่องนี้คือแรงเครื่องคือบ่แรง
อืม
มันต้องประมวลผลอีก
จังใด
แล้วหนูก็เลยบอกเลิกแกไปเลยแบบนั้นแล้วก็ร้องไห้
แล้วหนูเดี๋ยวไปย้อนเบิ่งแชทเก่า
บอกไหมว่าพี่จะมาตอนไหนวะ
บ่แม่นคอนเทนต์
มันยังไม่ประมวลยังไม่เสร็จเลย
มัน
แล้วตอนนั้นขนของลงจากรถเลยบ่หยังเลย แล้วก็
คนออกจากขั้นแดงเนี่ย
ใช่
บัดนี้เบียร์ไปขึ้นรถบัสติบัด
บ่ก็ไปนั่งอยู่ใต้ต้นบักถ้าดูในคลิปมันจะอยู่ที่ใต้ต้นมะม่วง แล้วก็
เออ
แกก็เอาเสื่อไปเย็บเสื่อสีแดง
อ่า
เสื่อล้ำอะไอ้ที่หนูขายนั่นแหละ
อืมอืมอืม
เออตรงนั้นน่ะก็นั่งเพิ่งเงียบไปบ่ปากบ่บอกไอ้ผมก็เลยดูความที่ผมอยากไปนั่งถามนะเป็นหยังคือต้องเลิกเป็นหยังคือต้อง
อืม
อยู่ดีๆก็ถือกล้องขึ้นมาถ่ายเลย
อืม
แล้วก็พูดให้เขาเจ้าเห็นไปเลยจริงๆนะ
ถามความในใจกัน
แมนก็ตามในคลิปเลย
อืมจากนั้น
เราก็บอกว่าเลิกอีหลีบ่เอาแล้ว เลิกอีหลีผมก็เลยว่ามันสิเลิกได้ซำใดมานำกันปานนี้แล้วสิ
อืมอืมอืม
ก็เลยลุกยางออกไปซะก่อนให้นางใจเย็นซะก่อน
อืม
อันนั้นก็ได้คลิปหนึ่งและตอนนั้น คนเมืองคลิปหลายแฮง
อืม
ทะยานขึ้นปุ๊บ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 30,000 50,000 70,000แสน
อืม
100,000 120,000สินะเอาคนคือคีเมืองคลิปหลายแต่ตอนนั้นมี FC ทักไปหาพ่อยุทธหาพ่อกรรชัย
แต่ว่าตอนนั้น
ทักหาบอสโจ
อืม
ทักหา
หาฮอดตุข่อย
ทักหาทุกคนน่ะที่อยู่ในวงสาวน้อยบอกว่าบาสกับเบียร์เป็นไรกันไปดูคลิปช่องอาจารย์บาสเกิดอะไรขึ้นอย่างประมาณนี้นะแล้วพอหยุดก็ยังมาหา
อืม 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 อืม
แต่ว่าใจเย็นขึ้นเพราะว่าแกโทรไปหาย่านะไปบอกย่าว่าเลิกกันแล้วอะไรอย่างงี้
ผม
อืม
เลยถามว่ามันสิเลิกกันอีหลีบ่ซั่นเดะ
ก็เลยนึกถึงวันที่กว่าจะเก็บตังค์5,000ไปผูกแขน
อืม
ไปผูกแขนกันได้สิดิ
เออ
ว่าเราจะมีเงินแค่5,000ไปผูกแขน คำว่า5,000ของเฮาน่ะมันสำหรับเฮามันก็คือหลายไหม
อืม
นาทีนั้นเนาะนาทีนั้น
ครับ
ใช่พวกหนูหาเงินเก็บปีแรกที่มาอยู่สาวน้อยอ่ะ ไปผูกแขนไหม
เออ
ผูกแขนเอากันอ่ะ
สมมาเพิ่นเอิ้น
แมนแมน
เออแม่น
สมบัติสมมาอืม
ไม่ได้แต่งพวกหนูไม่ได้แต่งพวกหนูเอาง่ายๆก็คืออยากเก็บตังค์ก็คือดีกว่าเอาตังค์ไปเสือนี่มันใส่ตัวถีบไหม
อืม เออ
ก็ซ้ำนี่ก็เอาให้มันถือกับเพนี่ฟังเพิ่นหูฟังเขาหูก็พอแล้วนะ
อืม
ก็เลยนึกถึงมื้อที่ว่าเฮาไปผูกแขนนั่นล่ะ
อืม อันคู่นั้นอย่าฟ้าวคู่นั้นอย่าฟ้าว
ง่ายๆเลย
เออ
<laughs> คิวต่อไป
เออ
แต่ว่าวันนั้นเลิกกันจริงๆนะเพราะ
แต่
ผู้นี้เขามีพี่
ว่ามันแกด่าหนูแรงมากอยู่เหมือนกัน
นั่นเนาะ เขามียังเต็งอ่ะ
บ่
ใช่เป็นครั้งแรกที่แกแบบขึ้นกูขึ้นมึงแบบ
หมดแล้ว
ครั้งแรกกับหนูเลยหนูก็เลยแบบ
อืม
ไม่ชอบอะไรเงี้ยไม่
อืมอืมอืม
ชอบผู้ชายพูดแบบนี้อะไร
อืม พอการก็
อยู่ไกลปานใด
อยู่ไกลก็ยังมาดอดมาอยู่เอ้านั่นคือที่มาของ ที่อาจารย์บาสที่ FC รู้จักตัวตน
แม่น
ของเราติดตามเราเพิ่มขึ้นมา
เริ่มมีตัวตนขึ้นเริ่มคนติดตามขึ้นแบบ
เออ
หมื่นตอนนั้นคนติดตามขึ้น8,000ในวันเดียว
โอ้
แล้วมันก็มีคลิปที่งอนอีกเรื่อยๆไม่ใช่ว่าจู่ๆหนูงอนนะเหมือนหนูดัดนิสัยแกไม่ให้แกพูดว่ากูมึงกับหนูอะไรเงี้ย
ขนลุกเลย
อ๋อเราบ่มักแบบนั้น
ใช่แล้ว FC ก็ด่าหนูเยอะเหมือนกันว่าหนูงอแงอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆมันไม่ใช่เราก็อยากดัดนิสัยผู้ชายว่าเนี่ยหนูพูดหนูฉันอะไรหนูอ้ายอย่างสี่
อืมอืมอืม
เว้าม่วนดอกนี่
เพราะเราเคยผ่านชีวิตครอบครัวมาแล้วทั้งสองคน
ครับครับ
หนูไม่อยากให้มันไปซ้ำรอยกับที่เราผ่านมาเราอยากปรับปรุงชีวิตคู่ให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกแกว่า
เออ อืม
ห้ามพูดกูกับมึงถ้าไม่พอใจอะไรก็ให้พูดหนูอายก่อน
เออ
อย่าบอกจังสันอย่าเป่าบอกจังสันสินะ
เออ
เออ
จ้ะ ก็เลยทุกวันนี้เวลาโกรธก็มีบ้างแต่ก็น้อย
น้อย
กว่าครั้งนั้น
เออ
นะคะเพราะว่าแกจะชอบติดนิสัยด่า ไอ้บ้านเราจะเป็นคนมักจมมักด่ามักหาย
อืม
เออ
อืม
แต่ว่าไม่มีอะไรหรอกเวลาเราสูนเราจะเป็นตาสั่งจักหน่อย
อืม
เราจะเว้าแห้ง
ต้องรอประมาณหลายชั่วโมงเลยพอ
อืม
นั่นแหละที่มาก็เลยหลังๆมาก็มีถ้ามีกูมึงขึ้นปุ๊บหนูจะงองแงนิดนึง
กลัวแชทสดมันสิขึ้นอ่ะ
อืม
แบบว่าเขียนว่างั้นเหรอ FC เพิ่นก็สิมักทาย FC ก็สิมาด่าหนูสิ
เออ
อย่าเอาอีกแล้วนะทำไมเป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่ใช่หนูดัดนิสัยแก
เออ
อ๋อ
ถ้าแกมีกูมึงปุ๊บก็คือสิ มันแบบว่าไม่พูดแบบนี้ไม่ใช่คุณต้องรู้ตัวคุณเองนะว่ามันไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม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 
แล้วก็จะหูเริ่มหูแล้วก็สิบ่ค่อยเว้า
อืม
จ้ะ
นั่นคือที่มาของการมีตัวตนในโลกโซเชียลในการทำ YouTube นะครับ นั่งคุยกันไปกันมาก็เลยได้มาบอก
การ คำพูดกับชีวิตคู่บางทีมันก็สำคัญนะพี่สอ
ครับ
เราต้องรู้ว่าอันไหนเล่นอันไหนไม่เล่นมันต้องรู้จังหวะเข้าออกอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าให้มีกูมึงเลยดีกว่าเพราะว่า
เสื้อบ่
เราเคยเราก็เคยมีเมียแล้วเด้หนูก็เคยมีผัวแล้วแม่นบ่
เออ เออๆ
มีสู้
เคยมีครอบครัว
เราก็เคยบอกคำนั้นหนูก็เคยบอกคำนี้สินะบ่ให้มีบ่ให้มี
เออ เออ แม่น
อืมๆ
เหมือนกับว่าเรามาเริ่มใหม่จริง
เออ
พอจากวันนั้นมาก็ดีขึ้นก็มีอะไรก็คุยกันมากขึ้น มีหยังมีปัญหาหยังก็คือปรึกษากันขึ้นมากขึ้นมากบ่ใส่
อืม
ๆ
อารมณ์
จนสองคนนี้ไม่แทบจะบ่ทะเลาะกันเลยบ่รู้ว่าเป็นเพราะเราเข้าใจกันมากขึ้นมากกว่า
เออ เออ
บ่มีหยังไหมแค่เราคุยกันก็จบ
ครับ
ถ้า
ไม่มีอะไรเลย
ครับ
เหมือนคบกันแรกๆเหมือนยังไม่ปรับตัวยังไม่ได้
ตอนนั้นยังใหม่ๆเนาะมันก็เลยแบบ
ครับ
มีเบี่ยงๆกันจังซี่นะ
เออ
ซุมื้อมีหยังมีแต่หัว
เออ
หาแต่แนวหัวให้กัน
เติมหัว
ก็ถือว่าเราได้มาปรับจูนปรับตัว
แม่นแม่นแม่น
แลกเปลี่ยนแนว mindset ความคิดเนาะ
มันคล้ายๆว่า
การอยู่ร่วมกัน
ทุกครั้งที่ทะเลาะกันมันทำให้เราปรับความรู้สึกกัน
เออ
รู้จุดบกพร่องหรือ
น่าๆๆ
ทุกอย่างที่
แต่ว่าแกจะปรับยากนิดนึง
เป็นข้อเสีย
เออ
เพราะว่าแกติดปากอ่ะ
มากกว่า
ที่เป็นครูเราเบาแบบบ่แสบไงคันเบานอนชีวิตครูของเราคนก่อนอ่ะเราบอกบ่แสบเลย
เออ เออ มันอาจสิติดมาแต่พู้น
แต่ว่า แมนส่วนตัวหนูเองอ่ะหนูก็เป็นคนพูดเพราะอยู่นะเป็นคนที่บ่ค่อยเว้ามาเฮ็ด YouTube นี่แหละหนูเป็นคนที่เว้าเยอะมากขึ้น
ครับ อืม เออๆ
เพราะว่าแต่ก่อนหนูทำงานคลินิกเนาะหาที่บ่ค่อยเว้าหลายเว้าหน่อยแล้วก็เป็นคนขี้อายไม่ค่อยพูดแต่พอมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนมันทำให้เราแบบค้นพบตัวตนของตัวเอง
เออๆ ครับ
อ๋อว่าที่แรกเป็นคนมักบอกในตัวนี้ใช่ไหมว่าแท้เป็นคนปากหมาใช่ไหม
อืม อืม
แล้วมันก็เลยเห็นว่าอ๋อที่จริงแล้วฉันเป็นคนแบบนี้เหรอสิแม่อ๋อเรามีความสุขที่เราเป็นแบบนี้
ผมตัวตนเฉพาะ
ครับ
แต่ก่อนติ่งเคียมเด้
อืม
กินข้าววันบ่ได้เด้เวลาหมออยู่นำสิเขาก็แบบ
เออ
สิแม่เวลาหมอเรายังผ่าน
เอา เออ
ร้อยกินนะบ่กล้ากินแบบเด้บ่มี
เออ
ซุมื้อ
นั่น
เป็นหยังกันระวัง
ซุมื้อมาเถอะผู้ใดย่างกายกูโงมใส่อย่างเดียว
เออๆๆนั่นล่ะ
ย้านแต่เขาบ่เห็นนะโงมใส่ว่าซั่น
ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้ตั้งแต่มาอยู่สาวน้อยเพชรไทยก็เลยทำให้เรารู้ว่าอ๋อเราเป็นคนที่เป็นคนตรงไปตรงมา
ครับ
คนมักเว้า
อืม
คนมักหัวสินะ
เออ
หัวบ่ได้เด้แต่ก่อนนุ่มมักลักหัวสินะ
เดี๋ยวมันก็แห้ง
ๆเออ
เวลาหมอเขาหลอกคนไข้บางเทื่อหนูก็อักหัวก็มีอยู่บ่แล้วก็เรียนหนังสินะ
เออ
เป็นไรอ่ะแล้วก็สิถามสิแหม่
เออ
หมอเราเป็นคนแบบ บอกแข็งๆเนาะ
อืมๆๆ
เป็นไรอ่ะ
เออ
ไหวไหมแกก็จะถามแบบนี้เราก็จะกลัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เอานั่น นั่นคือที่ไปที่มาของการมีตัวตนของอาจารย์บาสกับน้องเบียร์แล้วก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดกันในการมามีชีวิตคู่
แม่น
ใช่เพราะ
แม่น
อยู่นำกัน
ว่าตอนที่หนูมาอยู่สาวน้อยเพชรเพลงหนูเพิ่งคบกันไม่นานนะพี่ชอ
นะครับ อาๆๆ
ไม่นานตอนนั้นประมาณ3-4 เดือนไหม3 เดือน3 เดือนได้ใช่
อาๆแต่มันก็เป็นการที่เข้ามาแล้วก็ศึกษาแลกเปลี่ยนศึกษาซึ่งกันและกันเนาะ
แม่นประมาณนั้น
แมนค่ะ
เอาจั่งใดก็ ตอนนี้จนถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตคู่จนได้สร้างบ้านแปลงเฮือนนำกันแล้วจั่งใดก็ขอให้มีความสุขโยโย่ยิงๆยั่งยืนเป็น
เยอะ
ที่พึ่งของเป็นที่รักของ FC ตลอดไปเด้อเอา
พี่นุ้ยแล้วสึง
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ